สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ปี 2024 นี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google ค่ะ แล้ว search คำว่า www.tumhai-bkk.com ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-bkk.com ค่ะ เข้ามาถึงหน้าแรกนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน 8 ตัวค่ะ
แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะ เพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่แอดทำให้นะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ เรานะคะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้เรานะคะดูตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะ แล้วเลือกคำว่า TikTok นะคะ หลังจากนั้นดูตรงคำว่าบริการค่ะ แล้วเลือกเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะคะ แล้วเราก็นำลิงก์ TikTok ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวางแล้วใส่จำนวนค่ะ หลังจากนั้นกดส่งได้เลยนะคะ
เราจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เรามีผู้ติดตามอยู่ที่0คนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันค่ะว่าหลังจากเพิ่มไปแล้วเนี่ยผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นไปที่เท่า นี่นะคะคือยอดผู้ติดตามล่าสุดค่ะ จะพบว่ายอดเนี่ยเพิ่มขึ้น
ถ้าใครนะคะสนใจอยากปั๊มผู้ติดตาม TikTok แบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ www.tumhai-bkk.com ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-bkk.com ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ